ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวกลมเทรดเดอร์ ช่องที่ผมจะรวบรวมเทคนิคต่างๆในการเทรดมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ 2 วันนะจันทร์อังคารนะครับผมทำกำไรไปทั้งสิ้น 1,950 บาทนะครับก็ถือว่า 2 วันยังอยู่ตามเป้าตามวินัยอยู่นะครับยังไงลุยกันต่อให้จบสัปดาห์นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมเทรดของ IQ Option นะครับ IQ Option โปรแกรมเทรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือเพื่อนๆเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดด้านบนสุดในคอมเมนต์นะครับก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียน ส่วนการลงทะเบียนก็ง่ายๆแค่ใช้อีเมลในการลงทะเบียนสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนผ่านมือถือนะครับพอกดลิงก์เข้าไปนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการตั้งค่า Bollinger Band นะครับหรือ BB ให้พวกเราเข้ามาดูตรงนี้นะฮะตัวชี้วัดพวกเรากดเข้าไปแล้วพวกเราก็เลื่อนหาคำว่าความผันผวน จากนั้นพวกเราก็จะเจอคำว่า Bollinger Band อยู่ตรงนี้นะครับสามารถกดเข้าไปเลย แล้วเราก็ตั้งค่านะครับใช้ค่ามาตรฐานเลยนะ จากนั้นก็เลือกใช้นะครับเราก็จะได้ Bollinger Band มาแบบนี้แล้วสำหรับแบบนี้เราก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าได้นะ โดยที่เราเข้ามาแก้ไข นะครับจากนั้นก็เข้าไปที่สีและการแสดงผล เส้นบนเราอยากได้สีอะไรความหนาเท่าไหร่ก็ตั้งได้เลย เส้นกลาง เส้นล่าง ความหนาเท่าไหร่ สีเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลย จากนั้นเราก็กดเลือกใช้นะครับ เราก็จะได้เส้น Bollinger Band มาแบบนี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งคู่ลองไปตั้งค่ากัน เข้ามาที่ตัวชี้วัด เข้าไปที่ความผันผวน จากนั้นขึ้นไปเลือกที่ Bollinger Band กดเข้าไปนะครับ เซตค่ามาตรฐานเลยนะ ระยะเวลา 14 การเบี่ยงเบน 2 ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลย เราจะได้หน้าตาของเส้น BB มาแบบนี้แล้วนะครับสำหรับ Bollinger Band หรือ BB นะครับ ให้พวกเรามือใหม่เข้าใจกันง่ายๆกันแบบนี้ว่า BB นะครับ คือแนวรับแนวต้านที่เคลื่อนที่ได้ เพราะฉะนั้นให้เรามองภาพแบบนี้นะ ถ้าเส้นล่างเส้นนี้ก็คือแนวรับนะครับที่สามารถเคลื่อนที่ได้แบบนี้ ถ้าเส้นบนเส้นนี้ก็คือแนวต้านที่สามารถเคลื่อนที่ได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นให้เราสังเกตว่าเส้น BB เส้นบนเนี่ยไปหยุดอยู่ที่แนวต้านแนวไหน แนวนั้นก็จะกลายเป็นแนวที่มีความแข็งแรง หรือที่เส้นล่างเส้น BB ไปหยุดอยู่ที่แท่งเทียนชุดไหน ก็สามารถที่จะใช้งานเป็นแนวรับหรือมีแรงซื้อได้ ซึ่งแนวตรงนี้ก็เหมือนกัน ให้พวกเราสังเกตแบบนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเส้น BB กับแนวต้านเนี่ยค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กัน BB เส้นบนอยู่ตรงชุดแท่งเทียนแบบนี้ ที่ส่งกราฟลง ก็แสดงว่าแท่งเทียนชุดนี้หรือแนวต้านชุดนี้มีแรงขาย สังเกตชุดตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ก็มาโดนเส้น BB เส้นบนที่อยู่ตรงแนวต้านก็ส่งกราฟลง ถ้าเราจะมองถึงแนวรับนะครับ เราก็จะมองถึงแนวรับโซนนี้ เราจะเห็นได้ว่าเส้น BB เนี่ยอยู่ตรงนี้ละ BB เส้นล่าง เพราะฉะนั้นเมื่อแท่งเทียนเนี่ยวิ่งลงมาถึงเส้น BB เส้นล่าง ประกอบกับตรงนี้มีรูปแบบของชุดแท่งเทียนกลับตัว เราก็สามารถที่จะมองชุดนี้เป็นแนวรับได้ ชุดของ indicator ชุดนี้ก็เหมือนกัน เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เห็นไหมว่าเส้น BB เส้นบนเนี่ยเขาอยู่ตรงโซนของแนวต้านพอดี แบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็น BB เส้นบนอยู่ตรงนี้แล้วอยู่โซนของแท่งเทียนที่กลับตัว เราก็สามารถที่จะใช้แนวนั้นเป็นแนวต้านได้ พอเราเห็นภาพแบบนี้เราก็จะเห็นได้ว่าชุด ตรงนี้เห็นไหมฮะเป็นชุดของแนวรับที่มีเส้น BB อยู่ตรงแนวรับแบบนี้ ก็แสดงว่ามีโอกาสที่แนวนี้จะกลายเป็นแนวรับแล้วส่งกราฟขึ้นได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ชุดแท่งเทียนหลุดเส้น BB ลงมา ก็แสดงว่าชุดแท่งเทียนชุดนั้นมีโอกาสที่จะโดนแรงขายหลุดเส้น BB เส้นล่างลงมาเรื่อยๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสที่จะซื้อลงต่อตามเทรนได้เมื่อกราฟหลุดเส้น BB เส้นล่าง ตรงที่เส้น BB เส้นบนก็เหมือนกัน เมื่อไหร่ที่ชุดแท่งเทียนหลุดเส้น BB เส้นบนขึ้นไป แสดงว่ามีแรงซื้อก็มีโอกาสที่จะวิ่งลงมาที่เส้น BB แล้วขึ้นต่อ เพราะว่าเมื่อชุดแท่งเทียนหลุดเส้น BB แล้วก็มีโอกาสที่จะวิ่งต่อตามเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นกราฟชุดนี้สังเกตได้ว่าเขายังไม่หลุดเส้น BB เพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่หลุดเส้น BB เราก็จะยังไม่ซื้อลงเส้น BB ยังมีแรงซื้อที่จะคอยดันราคาขึ้นอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ได้มุมมองในการใช้เส้น BB ในการคัดกรองหาแนวรับแนวต้านกันบ้างไหมฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างออเดอร์จริงกัน ในการใช้เส้น BB คัดกรองแนวรับแนวต้านประกอบกับการเข้าออเดอร์กันดูนะครับ ผมว่าเพื่อนๆจะเห็นภาพกันมากขึ้น เดี๋ยวไปดูออเดอร์จริงกันเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์นะ วันนี้เราจะมาใช้เทคนิค BB นะครับในการช่วยคัดกรองแนวรับแนวต้านนะ เรามาดูกันว่าวันนี้ BB หรือ Bollinger Band นะครับจะคัดกรองแนวรับแนวต้านเราได้หรือเปล่า นะครับ ก่อนอื่นหาแนวรับแนวต้านก่อนนะฮะมองที่ BB เส้นบนนะครับแล้วก็แนวรับแนวต้านนะ ตรงนี้มี BB เส้นบนแล้วก็มีแนวต้านอยู่นะครับ ผมว่ายังมีโอกาสนะมีเส้นกริดนะครับ ถือว่าสวยนะ สำหรับ AU ยังไม่ชัดนะ EJ ชัดกว่า UJ ก็ยังไม่ชัดนะครับ ตอนนี้แท่งเทียน ถ้าวิ่งถึงเส้นกริดอ่ะน่ากดนะครับ ถึงไหมหรือถึง BB เส้นบนเลยนะ โอเคไม่ถึงปล่อยผ่านนะครับ ตอนนี้ยังไม่เล่นนะครับ ชุดนี้น่าสนนะครับ ชุดนี้มีปลายไส้แล้วก็เก็บที่แนวต้านนะ ตรงนี้มีเส้นกริดนะครับก็อยู่ตรงเส้น BB พอดีนะครับที่แนวต้าน แท่งนี้ถ้าจบใต้แนวหน้ากดนะ ชุด EU ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มี BB นะแล้วก็มีที่แนวต้าน ผมว่าน่าสนนะ แต่ EU อาจจะต้องรอยืนยันแนวก่อน ชุดนี้ถ้าวิ่งขึ้นไปถึงเส้นกริดหรือปลายไส้หน้ากดลงนะครับ BB ก็บอกนะครับว่า ยังเป็นแนวต้านอยู่ มี reject นะฮะ โอเคมีจังหวะ reject นะครับได้ราคาที่เส้น grid พอดีนะ แล้วก็ได้ราคาตรงเส้น BB เส้นบนพอดี นะครับ สวยนะ แนวต้านก็สวยแล้วก็ BB เส้นบนก็ยังบอกว่ามีแรงขายอยู่ นะฮะ ออเดอร์นี้ มีลุ้นนะฮะ รอดไม่รอด แต่ด้วยรูปแบบด้วยเส้น BB ด้วยแนวต้านแล้วก็ด้วยเส้น grid ผมว่า มีโอกาสรอด <laughs> อย่าพุ่งนะ โอเค สำหรับออเดอร์นี้ผมมองโซนแนวต้านโซนนี้นะเป็นชุดแท่งเทียนที่ส่งกราฟลงแสดงว่าแนวต้านตรงนี้มีแรงขายจากนั้นมองเส้น BB นะครับเส้น BB ก็อยู่ตรงเส้นแนวต้านพอดีแล้วประกอบกับมีเส้น grid อยู่ตรงแนวต้านด้วยเพราะฉะนั้นทั้ง3แนวเนี่ยมีแรงขายที่จะดันราคาลงแท่งเทียนวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านตรงเส้น BB อีกรอบหนึ่งมี reject ก็กดลงเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งลงแบบนี้เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้สวนเทรนที่แนวต้านมีเส้น grid แล้วก็มีเส้น BB เส้นบนแสดงถึงแรงขายออเดอร์นี้ชนะไปนะครับ ลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ตุนออเดอร์แรกไว้ละ โหถ้าขึ้นไปถึงเส้น grid หน้ากดสวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ถึงไหมขอเส้น grid นะ ตรง BB ยังเสี่ยงอยู่นะครับโอเคไม่เป็นไรครับ ไม่ถึงเส้นกริดก็ปล่อยไป ชุดอื่นยังชุดนี้น่าสนนะ EU โอเคชุดอื่นยังไม่หลุด BB นะ เสี่ยงไปหน่อย ชุดนี้หลุด BB อาจจะติดปลายไส้อยู่นิดนึงนะครับโหแนวต้านเพียบเลย แท่งนี้ต้องจบใต้แนวนะครับถึงจะมีโอกาส ดีนะที่รอเส้นกริด ชุดอื่นปล่อยนะครับ ชุดนี้ถ้าขึ้นไปถึง ปลายไส้หรือเส้น BB มีโอกาสนะครับ ตรงนี้มีเส้นกริดนะ ไปไหม ขอเส้นกริดหรือปลายไส้นะครับ ราคาไม่ดีก็ไม่อยากกดนะเพราะเขียววิ่งขึ้นมาแรงเหลือเกิน มาไหมเส้นกริด รีเจ็คก่อนนะครับปล่อยไป ชุดหลังๆไม่เล่นกับแนวนะครับ ดูแท่งนี้ถ้าแท่งนี้จบใต้แนวอีกรอบหนึ่งมีโอกาสนะครับ แนวนี้น่าสนนะ โอเค อยู่ใต้แนวต้านแล้วก็อยู่ใต้เส้น BB นะครับผมว่ามีโอกาสกดลงต่อ แต่ต้องได้ราคาดีนิดนึงนะ ชุดนี้ไม่เล่นปล่อยนะครับ แท่งนี้ถ้าขึ้นไปถึงปลายไส้มีโอกาสกดลงนะ ส่วนคู่อื่นไม่ชัดนะครับ ปล่อยไปก่อน ผมว่ามี AU เนี่ยน่าสน แต่ต้องรอราคาดีหน่อย ขอปลายไส้นะ ไปไหม แนวสวยนะ ราคาไม่ดีปล่อยผ่านนะครับ ชุดนี้หลุด แท่งนี้เก็บเส้นล่างนะครับ หลุด BB ไปละ มีโอกาสซื้อขึ้นต่อนะครับ ที่ตรงนี้นะ ตรงนี้มีแนวต้านนะครับ ถ้าราคาลงมาถึงแนวต้านเนี่ยผมว่ามีโอกาสขึ้นต่อเพราะว่าแท่งเทียนหลุด BB ไปละ ชุดนี้น่าสนนะครับ โอเค เช็คไหม อยู่ใต้ BB นะ มาไหม โอเค มีจังหวะ reject นะครับ ผมได้ราคาที่เส้น BB พอดีนะฮะ ตรงนี้เป็นแนวรับนะ เรามาดูชุดนี้ว่าราคาจะรอดหรือเปล่านะ ราคาไม่ค่อยดีนะฮะ แต่อยู่ตรงเส้น BB พอดี ลุ้นกันหนักหน่อยนะ ถ้าออเดอร์นี้ชนะจบงานนะครับ ถ้าแพ้ไปต่อ 5 วิสุดท้ายฮะ รอดไม่รอด ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ราคาจบปลายไส้พอดีนะครับ สำหรับออเดอร์นี้ผมมองโซนของแนวรับโซนนี้นะ โซนแนวรับโซนนี้ส่งกราฟขึ้นแบบนี้ แสดงว่าโซนนี้ยังมีแรงซื้ออยู่นะครับ แล้วก็ชุดแท่งเทียนเนี่ย วิ่งกลับลงมาที่แนวรับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้มีเส้น BB เส้นล่างแสดงถึงว่ายังมีแรงซื้ออยู่นะครับ จากนั้นแท่งเทียนวิ่งลงมาด้วยความรุนแรงก็ดักตีหัวที่แนวรับแนวนี้ไปเพื่อหวังว่าชุดแท่งเทียนจะวิ่งขึ้นแบบนี้ แต่ออเดอร์นี้ได้ราคาไม่ดีนะครับ ราคาก็มาจบที่ปลายไส้พอดีนะ ปลายไส้แท่งนี้ ราคาจบที่ปลายไส้แล้วก็จบตรงเส้น BB พอดี เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้ก็แพ้ราคาไปนะครับ ชนะ 1 แพ้ 1 นะ ลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีชุดไหนที่เล่นกับแนว GU น่าสนนะ โอเค เล่นกับแนวต้านนะครับ แล้วก็เล่นกับเส้น BB ด้วยนะ แท่งนี้ถ้าจบใต้แนวอ่ะ แล้วก็จบใต้เส้น BB น่ากดลงต่อนะ มีแก๊ปกระโดดลงมานิดนึงนะ น่า โอ้โห อาจจะรอราคาดี ชุดนี้ถ้าวิ่งไปที่ปลายไส้น่ากดลงมากนะครับ ส่วนคู่อื่นไม่ชัดนะฮะ ปล่อยเขาวิ่งไปก่อน ชุดนี้ลงสวยๆ EG ลองปรับไปดูแนวต้านหน่อยนะครับว่ามีแนวต้านไหม มีแนวต้านโซนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวปรับไป1นาทีนะครับ ลองกลับมาดูซิ แนวต้านยังห่างอยู่นะ ยังกว้างอยู่นะครับ ปล่อยผ่านไปก่อน โอเค AU น่าสนนะ GU ก็น่าสน ส่วนคู่อื่นปล่อยไปก่อนนะครับ ชุดนี้ถ้ายกตัวขึ้นมานี้น่ากดลงนะครับ เป็น price action นะ แล้วก็อยู่ใต้เส้น BB ด้วย มาไหมฮะ รอราคาอย่างเดียวเลยนะ โอเค อ่ะ มีจังหวะ reject นะครับ ที่แนวต้านแนวนี้นะ แนวต้านค่อนข้างไกลนะครับ แต่แนวต้านยังสวยนะ แท่งเทียนอยู่ใต้แนวต้านแล้วก็แท่งเทียนอยู่ใต้เส้น BB เส้นบนนะครับ แสดงถึงความมีแรงขายนะ แล้วก็เป็น price action ด้วยนะครับ ไหวไหมเนี่ย แนวต้านแนวนี้ ลงมาแบบนี้สวยๆนะฮะ โอเค ออเดอร์นี้ชนะไปนะครับ สำหรับแนวต้านที่อ้างอิงในออเดอร์นี้ก็คือแนวต้านแนวนี้นะครับ แนวต้านแนวนี้อยู่ใต้เส้น BB นะครับ แล้วเป็นแนวต้านที่เป็นรูปแบบ price action ส่งกราฟลงแรงๆแบบนี้แสดงว่าแนวต้านแนวนี้ยังมีแรงขายที่รุนแรงอยู่ เมื่อเราเจอแนวต้านแล้วให้เรามาดูชุดแท่งเทียนชุดนี้ แท่งเทียนชุดนี้เป็นรูปแบบกลับตัวนะครับ ตรงนี้เป็นโดจิกลับตัวที่อยู่ใต้เส้น BB จากนั้นแท่งเทียนแท่งนี้ก็เป็นรูปแบบของแดงกลืนกินกลับตัวที่แนวต้าน เมื่อเป็นรูปแบบของ price action แล้วชุดแท่งเทียนยกตัวขึ้นไปหาแนวต้านที่มีแรงขายอยู่ใต้เส้น BB ก็กดลงนะครับ เพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งลงแบบนี้ ออเดอร์นี้ก็แท่งเทียนอยู่ใต้เส้น BB อยู่ใต้แนวต้าน แล้วก็มี price action กลับตัวกดลงได้ราคาดีชนะไปนะครับ ลุยกันต่อนะครับ รูปแบบค่อนข้างสวยนะ เป็นกรอบ sideway นะ ชุดนี้แนวซ้อนไปหน่อยนะผมว่า ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปดูหน่อย โอเค ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ส่วนคู่อื่นปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะ แท่งนี้ จบแบบนี้ปล่อยผ่านนะครับ ผมว่า GU น่าสนนะ ถ้าวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขอปลายไส้นะ ชุดแท่งเทียนเนี่ย อยู่ใต้เส้น BB แล้วก็อยู่ใต้แนวต้าน ผมว่ายังมีแรงขายอยู่นะครับ แต่อาจจะต้องรอราคาดีนิดนึง ราคาไม่ดีก็ปล่อยนะครับ โอเค ปล่อยนะ ผมว่า GU น่าสนนะ แนวต้านแนวนี้นะ ถ้าวิ่งขึ้นไปถึงปลายไส้มีโอกาส เจ็คไหม โอเค มีแรงขายนะ ราคาไม่ดีไม่ได้กดเลยนะฮะ จังหวะ reject ลงมาค่อนข้างแรงนะ UJ เนี่ยไม่มีแนวรับอ่ะมีละ อ่ะมีแนวรับอ้างอิงนะครับ คู่ UJ แต่แนวรับผมว่าค่อนข้างที่จะ กว้างแล้วก็ทับซ้อนกันไปหน่อยนะ ค่อนข้างที่จะทับซ้อนนะครับแล้วก็แนวกว้างผมรวบแนวได้แนวนี้นะโอเคแท่งเทียนก็ยังไม่เล่นกับแนวนะฮะ แต่เขาลงมาเล่นกับแนวล่างสุดอะ แต่มันก็คือแนวทับซ้อนนะฮะเสี่ยงไปหน่อย เฮ้ยชุดนี้ เจ็คไหม มี reject นะครับ โอเค กว่าจะติดเนาะ ได้แก้ไม้ไหมเนี่ย อ่ะโอเค ถือว่า สวยงามอยู่นะครับชุดนี้ ถึงราคาจะไม่ค่อยดีนะแต่ผมว่า ก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะฮะ ออเดอร์นี้ถ้าชนะจบงานนะฮะถ้าแพ้ไปต่อ โอเคกลับตัวลงมาแบบนี้สวยๆนะ แบบนี้ก็น่าจะไหวอยู่นะครับ ออเดอร์นี้ก็ โอเคสวยๆครับสำหรับออเดอร์นี้อ้างอิงแนวต้านโซนนี้นะซึ่งเป็นแนวต้านค่อนข้างที่จะไกลนะครับเป็นแนวต้านด้วยรูปแบบ price action แดงกลืนกินแล้วส่งกราฟลงค่อนข้างที่จะไกลแบบนี้แสดงว่าแนวต้านแนวเนี้ยยังมีแรงขายที่รุนแรงอยู่เมื่อเราตีแนวต้านมาแล้วเราจะได้แนวต้านโซนแบบนี้จะเห็นว่าชุดแท่งเทียนเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นกับแนวต้านแนวนี้จากนั้นเรามาดูจุดนี้นะครับจุดนี้เป็นชุดแท่งเทียนแท่งแดงอ่อนแรงยืนยันแนวแสดงว่าแท่งเขียวที่วิ่งขึ้นมาเกรงใจแนวต้านแนวนี้เมื่อแท่งเทียนเกรงใจแนวต้านแล้วแท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้เส้น BB เส้นนี้แสดงว่าเส้น BB เส้นนี้ก็มีแรงขายแนวต้านก็มีแรงขายชุดแท่งออเดอร์วิ่งขึ้นมาถึงแนวต้านอยู่ใต้เส้น BB มี reject ก็กดลงเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งลงแบบนี้เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้สวนเทรนที่แนวต้านเส้น BB เส้นบนก็ชนะไปนะครับสรุปผลการเทรดสำหรับวันนี้ก็ชนะ3ไม้แพ้1ไม้เก็บกำไรไปเกือบ 8,000 บาทนะครับก็ถือว่าวันนี้จบงานตามเป้าตามวินัยพักผ่อนได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการใช้เทคนิค BB ในการช่วยคัดกรองแนวรับแนวต้านนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมือใหม่ถ้ายังหาแนวรับแนวต้านไม่เก่งลองใช้เส้น BB นะครับในการหาแนวรับแนวต้านดูเส้น BB เส้นบนสามารถที่จะคัดกรองแนวต้านได้เส้น BB เส้นล่างก็สามารถคัดกรองแนวรับได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นเส้น BB เส้นบนแล้วก็ตีแนวรับแนวต้านก็ถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับลองใช้เส้น BB ในการคัดกรองแนวรับแนวต้านดูแล้วรอเข้าออเดอร์ผมว่าเราอาจจะได้แนวรับแนวต้านที่แข็งแรงมากขึ้นก็ได้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถที่จะลงทะเบียนเปิดบัญชีเทรดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเทคนิคนี้ส่งคำถามกันเข้ามาเยอะๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ